ศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center วิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราตั้งอยู่ที่เลขที่ 12 ถนนมหาจักรพรรดิ ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้มอบหมายให้สถานศึกษาในสังกัด รวมถึงวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราดำเนินศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน ภายใต้โครงการบูรณาการ การพัฒนาทักษะทางวิชาชีพ กับการเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ของผู้เรียนอาชีวศึกษา Fix It จิตอาสา โดยดำเนินการภายใต้ภารกิจ 3 ภารกิจได้แก่ ภารกิจซ่อม ภารกิจสร้าง และภารกิจพัฒนา ภารกิจซ่อมในการดูแลซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้า และอุปกรณ์ภายในบ้าน อุปกรณ์ครัวเรือน รถจักรยานยนต์ รวมถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ภารกิจสร้างในการฝึกอบรมอาชีพให้แก่ประชาชน อาทิเช่น การฝึกประสบการณ์ด้านงานไม้ การสร้างมุ้งลวด อุปกรณ์ภายในบ้าน การฝึกประสบการณ์ด้านอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อนำไปใช้ในการประกอบอาชีพได้ ภารกิจพัฒนาในการต่อยอดเทคโนโลยี เพื่อนำไปช่วยชุมชนให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราได้มีการพัฒนาสนับสนุนเครื่องกดเจลแอลกอฮอล์ All in One และได้มีการพัฒนารถเข็นอาหารสำหรับผู้ป่วย ในการช่วยเหลือโรงพยาบาล ทั้งหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน และนอกจากนี้ยังได้มีการพัฒนาเครื่องย่อยกิ่งไม้อเนกประสงค์ การพัฒนาเครื่องเหลาตอกไม้ไผ่ในการใช้ประโยชน์ให้กับวิสาหกิจชุมชน และมีการอบรมถ่ายทอดเทคโนโลยีนวัตกรรม เตียงผู้ป่วยไฟฟ้าป้องกันแผลกดทับ นอกจากนี้วิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทรายังมีกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ Fix It จิตอาสา ในการบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง บำรุงรักษารถยนต์ ภายใต้โครงการบูรณาการ การพัฒนาทักษะวิชาชีพ ซึ่งจากการดำเนินงานทั้ง 3 ภารกิจมีจุดประสงค์เพื่อ ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ขยายโอกาสให้แก่ประชาชนในชุมชน นอกจากนี้ยังเป็นการเสริมสร้างให้นักเรียนนักศึกษา ได้ทักษะการปฏิบัติงานจริง มีจิตอาสา บริการสังคม สร้างจิตอาสาไปกับศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center วิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทรา